หนึ่งวางศอกขวางอ่ะแบบนั้น
พี่ต้องเด้งหน้า เออ
จิกไป อ่ะอาจารย์ต้องการเอามือทำงี้สิ
มันต้องใช้นี่มันจะแบบตรงอย่างเงี้ย
อ่ะทุกคนต้องทำนี่คือรัศมีเอามือจับจับข้อศอกซึ่งกันและกันไว้
ลงเกร็งเกร็งขาพี่เกร็งขา
อ่ะนี่คือการตำแหน่งตำแหน่งที่จะต้องเอาศอกวาง
ให้มากที่สุดได้เกร็งให้ได้
อ่ะยื่นมือมา เข้าใจยังคะโอเคเป็นคานอ่ะยกขึ้นมา
เออให้มากที่สุดเกร็งขาลูกเกร็งเกร็งขาให้มัน เออมันจะได้นั่น
จิกไปเท้าเดินมา อ่ะถูกต้องค่ะ อ่ะใครจะทำก็ทำนะอย่างรุนแรงอ่ะถึงเวลาคิวเดี๋ยวอาจารย์จะเรียกเข้ามาเพื่อความซึมซับ
ถ้าไม่ ถ้าไม่ไหวบอกนะ ไหว ค่อยๆพี่อย่านิ่งตัว
โอเคยกขาขึ้นมา
อ่าเอาขึ้นมา
เยี่ยม อีกข้างหนึ่ง
ถ้าไม่ไหวบอกนะ
ยกขึ้นมาให้อาจารย์ เยี่ยมมากแบบนั้น
เอาลงก่อนก็ได้พี่
เหยียดที่ปลายนิ้วเท้า
อ่าเดี๋ยวลงทีละขาลงทีละขา
แขนหลังไหล่ขาดความแข็งแรงนะคะ
ชายโคตร
ไม่มีความแข็งแรงเลย
ชายโคตเกร็งข้างหลังก่อนจะสบาย
ไม่เคยทำอาจารย์
ใช่
กว่า คอ
อ่า
คอนี่ใช่ไหม
อ่าลงไป
คอ
อ่ะลงไปและชายโค้งลงไปเดี๋ยวจะต้องทำซ้ำไม่แข็งแรง
หน้าผากลงไม่ได้
คือจะยกเย็บยกเย็บ
ต้องคอกระหม่อม
ไม่เป็นไรนะน้องเกดนะ
ต้องกระหม่อม
เพราะว่ามันเขาไม่เคยทำครั้งแรกในชีวิตเขาอ่ะคุณหัว
ถ้าลงหน้าผากลง ลง
อ่ะคุณต้องมารัศมีนี้สิคุณหัว
ใครใครใคร
น้องเกดรู้สึกเป็นยังไง
เออต้องแบบรู้สึกว่า
ตัวหนักใช่ไหมรับน้ำหนักตัวไม่ค่อยไหวครั้งแรกใช่ไหมไม่เป็นไร
ต้องที่ลงหัว
อันนี้ก็ทำมาหลายครั้งแล้วอ่ะขึ้นมา อ่ะตำแหน่งศอกสวยมาก อ่ะมาหาอาจารย์ยกขาขึ้นอ่า
ทีละขา
ขึ้นมา
เราเรารู้ตัวเลย
เยี่ยมอ่าเห็นไหมจะเหมือนเบา
เราไม่ค่อยมีความแข็งแรง
เพราะเขาแข็งแรงแล้วอาจารย์ก็ไม่ต้องจับอะไรเขามากอ่ะแค่นี้
เราไม่รู้ตัวเพราะ
ปลายนิ้วเท้าเหยียบ
ขานะแล้วก็ลงทีละขาเกร็งนะต้องเกร็งนะค่อยๆ
ว่าเรา ทรงตัวตัวเองยังไม่แข็งแรง
อ่าค่อยๆใช่โอเคเลย
ฉีกขา ฉีกออกไป หนึ่งขางอ งอมาหนึ่งขาเหยียดไป
พี่พยายามเกร็งตัวนิดนึง
นี่ก็สถานะงอไว้อ่า
เพราะมันจะ ต้องเกร็งต้องแกงต้องแกงแบบว่า
นี่จะทำให้มีเสน่ห์ และหาสมดุลง่ายขึ้น
เขารู้จังหวะแต่ว่าบางทีไม่รู้ตัวคือแบบไม่รู้
ดิสลี เยี่ยม <laughs> ไม่ต้องกลัวหรอกแหม อาจารย์กำลังให้หาสมดุล โอเคลงไป <laughs> แค่นี้ก็ถือว่าเยี่ยมแล้วนะ คุณรู้แล้วนะเมื่อกี้รู้สึกว่าร้องออกมาเลยใช่ไหม
ไม่กลัวไม่กลัว
ไม่กลัวแล้วใช่ไหมแต่แต่ตกใจแต่ตกใจที่เองทรงตัวได้
รู้สึกว่าพยายามที่จะอยู่ ทำไม โดนเหรอ
คนแบบนี้จะเก่งเร็ว ดังปัก
เสียวเลยเมื่อกี้
ปัก นี่จะเก่ง
นี่ดีที่ไม่ลงไปนะ
ไม่พี่ พี่แดงต้องทำตรงนี้เลยถ้าหล่นก็หลุดบอกอย่าไปทำปลายก่อน
เดี๋ยวอาจารย์ช่วย
ไม่เป็นไรก็หัดไปเรื่อย
คนแบบนี้จะเก่งเร็วถ้าไม่ล้มไม่เก่งมันต้องหัวทิ่มขึ้นมาอ่ะหัวสามเก่ง
เก่งว่ะ ระวังนะ
ๆจะกลัวตกบันไดเหรอ
มาก โอเคเช็คกลับไปต้องทำกันทุกวันนะนะ ถ้าไม่ทำก็ไม่ไม่แข็งแรงอ่ะโอเคงอเข่าข้างนี้มา อ่ะ
ตรงหน้าผากเด้งในหน้านิดนึง
ตั้งรัศมีไว้ศอก เข่าตั้งเก้าสิบองศาให้ดูคลิปของตัวเองนะว่าตั้งแค่ไหน โอเค
ปล่อยแล้วก็อย่าอย่าอย่า
เราต้องเซต
อ่ะคุณก็ต้องจำไว้ด้วยนะว่าเก้า
จับนะ
แต่ว่าปล่อยไม่ได้
สิบ
ปล่อยได้
โอเค
ไม่
ไม่เป็นไรไม่
ปล่อยเอง พอรู้ว่าปล่อยก็ปล่อยแรง
อาจารย์จะปล่อย
โอเคใช่
ต้องให้เขาอย่างนี้จริงไหม
มันมันเอ็น
ต้องให้เขา
สวยสวยสวย
นิดนึงไง มันเอ็นนิดนึงพี่ก็ตกใจแล้วล่ะใช่ไหมเออ
ใช่พอเอ็นแล้วมันเจ็บ
มันมันมันจะถึงยังไงแต่พอรู้ตัวปุ๊บก็กลับมา
ทีนี้เชื่ออาจารย์จะปล่อยปล่อยซะเลย และให้เขา
เดี๋ยวเดี๋ยวพอสักพักอาจารย์ก็ปล่อยเราก็เบา
ให้เขาหาทางเอาตัวรอดเอาตัวรอดเอาเอง
พอเราทรงตัวได้มันก็จะ
แต่ว่าพอนี่รู้สึกเจ็บ
เยี่ยมมากอ่ะมา
แต่พี่ก่อนเนี่ยขนาดนี้เลย
อาจารย์จะปล่อยเก็บอีกครั้งนะคะอาจารย์ให้ซ่อม
ไม่ พี่รู้สึกเจ็บตรงนี้
โอเค
สองสอง
เจ็บ
มาขึ้นมา
มันเจ็บ
แดงสบายอยู่แล้ว
ต้องต้องลงเลยนะต้อง
นี่เขา
สบายอยู่แล้ว
ต้องรู้ตัวเองนะ
โอเคเขาเก่งมากเลย
หลังเป็นตรงไหม
แล้วเขากล้าด้วยนะ
หลังหลังยังไม่ตรงเท่าไหร่แต่ว่าแต่ว่านั่นละ
อ่ะ ฉีก อ่ะอาจารย์จะให้งอถ้าอาสนะนี้จะทรงตัวได้ดีขึ้น
ตรงแล้วไหม
หาสมดุลหาสมดุล
พอตรงนี้แล้วรู้สึกว่ามันจะอยู่ยาก พอตรงแล้วมันจะอยู่ได้แต่อยู่ได้แป๊บเดียวคือเรารู้สึกว่าแขน
งอเล็กน้อยงอเล็กน้อย ฉีกขาออกไป อ่ะ
ไม่รู้สึกเจ็บตรงนี้เมื่อกี้
คล้ายๆเราต้องทรงตัวที่แขนเราไม่ได้
ไม่พอมันเจ็บปั๊บเราก็เอานี้ยันใช่ไหม
เออ
ต้องมีสติไง
แต่ท่านี้ทำได้สวย
ความเจ็บ
พับเลย
ไม่พอรู้สึกเจ็บนี้ก็ยันนี้
ทำอย่างนั้นเขาเรียกอะไรนะพยายามกระต่ายขาเดียว
ลง มาน้องเก็บ อีกครั้งนะคะ ไม่ต้องกลัวต้องทำบ่อยๆประมาณเดือนหนึ่งก็เก่ง อ่ะเยี่ยม
ได้ได้
เข้ามาลูกเข้ามา
ไม่เจ็บค่ะ
เจ็บไหมตัวนั้นที่ตัวนี้ไหม
ยกขา
ขอบคุณค่ะ
แล้วใส่แดงสีแดงแล้วไง
แกกัน
underwear
แก แกกลัวเขาเห็นเอ่อ
โอ้รู้รู้แดงรู้เก่งรู้รู้
อ่า
ได้แล้ว
เก่งมากเห็นไหมบอกแล้วคนที่ตกเยอะๆจะเก่ง
ไม่หักกล้า
เนี่ย
หัวไปทำดูเลย
เยี่ยมทำไมนี่แหละคนที่หัวทิ่มเยอะๆน่ะจะเก่งเชื่ออาจารย์เนี่ย
กลับหัวไปทางใหม่ทำไม
เอามา
บอกเขาว่า
เก่งอ่ะ
เดี๋ยวกลัวตก
ไม่ใช่
ต้องเอาไปทางนั้นเดี๋ยวคุณแม่ว่าน่ะเวลาหงายท้องจะได้ไม่เจ็บมากไปทางปลายเบาะหน่อย
ใช่ใช่ขยับเข้าไป
โอเคเก็บค้างท่าไว้ลูกค้างท่าไว้ไม่ต้องเริ่มเบาแล้วหาสมดุลของตัวเองให้เจอ
เองแกจะขึ้นได้
หาสมดุลให้เจอแต่การให้สับถ่ายเทน้ำหนักเยี่ยม เยี่ยม
หลังอย่างนะ
เยี่ยม อ่ะ อ่ะ
ชิงกับอาจารย์
ลองลองลอง
โอเค
ไม่ไม่
ลงไป
ลอง
เยี่ยมมากเห็นไหมคะเริ่ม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 หาสมดุลเองมาได้หน่อยหนึ่งละ
ไม่ลองจับไม่ลองจับ
อ่ะคุณแดง
แมวแมวแมว
ไม่
อ่ะ
แมวแมว
ได้ ไม่ใช่
ก็จะทดลองไง
test แขน
ทำเป็น
แมวขึ้นมาข้างบนอีกนิดนึง
เออทดลองดูอ่า
ขึ้นมาอีกมาไม่เดี๋ยวพี่
ง่ายนะ
แต่แต่พี่พรแกก็แขนแข็งนะ
จับให้ มือมือเบาก่อน
เดี๋ยวพี่แดงแกขึ้นเองนะฉันไม่ได้ช่วยนะแกขึ้นเองนะ
test ก่อน พี่แดง
เยี่ยมมากแบบนั้นเลย แบบนั้นเลย
เอาไว้
แบบนั้นเลย
เอาให้แบบพอนั่นนะ
และหาสมดุลการที่เราเปลี่ยนตำแหน่งแขนขา
กำหมับอยู่ ตรงกลาง
มันจะการถ่ายเทน้ำหนักมันจะต่างกันไปเป็นความเหมือนที่แตกต่าง
เออก้มเออ นิดนึงมั่นคงแล้วก็ค่อยเดินมาตรงค่อยๆค่อยๆค่อยๆไม่เป็นไรพี่
หนึ่งขาลง เหยียดขา
save ให้อ่านี่ตรงละ เยี่ยมเกร็งขานิดนึง
ใช่ไหม โอเคลองตรงสิ
อ่าถ้าเกร็งขาเราจะโอเคไง
ไม่พี่ตั้งสติได้เพราะว่าพี่
โอเค
เยี่ยม เยี่ยมไม่ดีใจจะแย่แล้ว
เดี๋ยว พี่แดงพี่แดงต้องขึ้นมาตรงนี้เลยเออน้อง
ใช่ไหม อ่ะ อ่ะคุณแดง
จะได้ไม่ต้องกลัว
คุณแดงว่ามันคุ้มมากับที่เราหงายท้องขึ้นมา
ใจ
คุ้มไหม
กลับหัวไปสองสามครั้งก็เริ่มเริ่มดีขึ้น
อ่ะ เห็นไหมแล้วเชื่ออาจารย์ยังถ้าไม่หงายท้องไม่เก่ง
อ่า อืมมันก็เหมือนกล้าขึ้น
ต้องหงายยัง
ดูดูดูเกสด้วยดูเกสด้วย
นั่นน่ะจะเก่ง
เกร็งขานิดนึงแมว
เออ
อ่ะ
เก่งแล้วแม่
ช่วงนี้ตกใจเลย
เก่งมากเลยคุณแมวอย่างนี้น่าจะเด็ก น่าจะสวย
ดูแก้มพี่พร
เดี๋ยวช่วยจับ
ดูแก้มคุณพี่สุก่อน
ยกขาขึ้นมาเลย ไม่รู้ช่วยได้แค่ไหน
ช่วยเขา
ยกขาเลยค่ะ
ให้เขาไปเพราะว่าสร้างกล้ามเนื้อไปเรื่อยๆเรื่อยๆป้าพรล่ะ
เกร็งขาหน่อยนะ
มีคนจับหรือยัง
มีเรียบร้อย
โอเคไหมได้โอเค พยายามทำทุกวันนะ
ตรง ตรงตรงขึ้นแล้วแหละ
อาประสุ
เขารออาจารย์
แต่หนักไง
อร่อยนะ โอเค
ไม่รู้ว่าหนักใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
แกบอกแกอยู่คนเดียวแกต้อง save ไว้ก่อนเนาะ
อ่ะใช่ใช่แกใครใครดูแลแก
เอาไหวไหมเอาขาลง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 
ตัวคนเดียวอ่ะมา
ทีละข้าง
แต่ว่าแก
โอเค
เดี๋ยว
ไม่ไหม
สวัสดีค่ะ
โอเคนะคะ
เมื่อไหร่จะมาเรียนล่ะ ก้าวหน้า
เรา
ระวังขาคุณแมวค่ะจิ้มเลย
ก้าวรู้สึกว่าแมวเนาะ
ฉีกไป
จิ้มจิ้ม
แมวรู้สึกว่าเราก้าว
สุดแท้แต่ที่จะไปได้
ระวังนะระวังนะ
เขาไม่ลงเขาไม่ลง
เขาไม่ อ๋อพี่ดี
เอาไหมแต่ขึ้นไหมขึ้นไหม
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวเก็ตเก็ต
อ๋อจะขึ้นเองเหรอ
ข้าวใหม่ข้าวใหม่
มามาทำโอเค
มาเดี๋ยวจับให้
แหมเอ้ยจากคนตัวใหญ่โอ้ย
ใหญ่นั่นไม่ปือ
แดง
ดูดิแมวยังคุณต้องยังกล้าจับเลย
ไม่
เดี๋ยวตีลังกาลงไป
ตุ้มมันจับได้อยู่แล้วแหละแต่พี่แดงอาจจะกับตุ้มไหว
แน่ใจนะ
จับ
ไหม
แดงแน่ใจนะ
ได้จับได้ ย้ายเสียหลัก
แกมั่นใจว่าแกแข็งแรง
คุณก็ทำป่ะ
จานจะปล่อยแล้วนะ
ไม่เอาไม่ใช่ ไม่ไว้ใจใช่ไหมต้องไว้ใจจางคนเดียว
ทรงตัวก่อนทรงตัวยังปล่อยไม่
อาจารย์โอเค
ให้เขายกเองเดี๋ยวพี่แดงแกยกเองพี่ตุ้มยกได้อยู่แล้วแกแข็งแรง
ยังปล่อยไม่ได้จับดูก็รู้ว่ายังปล่อยไม่ อาจจะขามือ
อาจารย์แรงเยอะจัง
ขามือที่ไม่แข็งแรง
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่เป็นไร
นุ่มขึ้น
ไม่เป็นไรนะ
แต่มันใช่ไหม
แก้มแก้มสุก
ถ้ามันมันวางจังหวะมันจะติด
แกปัดช้อน
มันจะเจ็บ
พี่หลอดชายเลย
ถ้าวางด้วยจังหวะมันไม่เจ็บ
อ่ะนี่เห็นไหม ดูคุณตุ้มเห็นไหม
อ่า
ท่วงท่าสวยเพื่อนๆช่วยกันจับอ่ะ เนี่ย
รู้สึกไม่มีใคร
อาจารย์ก็เลยไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่
ใช่มีคนคอยจับแล้ว
ไม่ที่เก่งนะพี่พรนะก็พี่พี่สุนะคุณตุ้มนะแล้วก็
แล้วก็มือ
เห็นไหมทำทุกวัน
ระวังระวัง
เรายอมเสียเวลาเข้าใจไหมยอมเสียเวลาทำทุกวันนะ
คุณแดงก็ยังโอเคอ่ะคุณแดงก็ยังโอเค
แล้วก็เก่ง เนี่ยเขา ทำท่าทุกศาสนาสวยคุณแดงนี่สวยมากเลย
เพราะว่าทำที่เบาะทำไม่ได้ตอนที่ตอนที่อาจารย์
มันดูไม่สวยไง
บอกมันนิ่มไงมันก็เลยโย
ทำไม่ได้
เห็นไหมเบาะโยคะส่วนมากก็จะเป็น
เย
พี่แดงปล่อยเบาๆ
แบบบาง
ใช่เป็นเป็น
ดู
ๆถามว่า
เสื่อ
ปล่อยเบาๆดูพี่
มันดีสำหรับทรงตัวแต่เวลาเข่าอกคางวางพื้น
ใช่
เออปล่อยปล่อยเบา
จะเจ็บ
แรง
วางนิดเดียวเองเซนเดียวเอง
ๆโอ้น่าจะหงาย
อ่าฮะ
ปล่อยเบาๆ
ไม่ได้จะหงายแล้ว
ไม่ได้หรอกดูสิดูรัศมีกระดูกสันหลังเขาสิมันไม่ตรง
ยกยกมาข้างหน้าหน่อยยกมาด้านหลังหน่อยยกมาด้านหลังหน่อยเออ
แทงยังเจ็บเลย
อ่ะ
เก่งเก่ง
ค่อยๆฝึกไปเดี๋ยวเป็นเองไงไม่ต้องกลัวหรอกปีนี้ไม่ได้ปีหน้ายังมี
ได้
ไม่ต้องหัวเราะ
หมดแรงไปเอาที่หน้าเลย
ไม่ปีนี้ไม่ได้ปีหน้ายังมีของพี่เห็นไหมปีหน้ายังมีปีหน้าได้เลยจริงๆ
แล้วว่าเดือนหน้ายังยังได้พี่สุอะพูดไปตั้งหกเดือน
ลง
ไป
ไม่มีให้กำลังใจกันเลย
ช้าก่อน
พรุ่งนี้มันยังเร็วไปไม่มีทางดูก็รู้ถ้าปีหน้าไม่
เดือนหน้าเดือนหน้า
ลง
แน่
อ่าลงเก่งแล้วนะเดี๋ยวนี้
แต่ว่าเขาทรงอยู่ได้นานเนาะเออทรงได้นาน
เขาส่งได้นานนับหนึ่งถึงยี่สิบห้าแล้วลงมาเลยอ่ะเกตมหาอาจารย์เออเกตติดใจอ่ะลงมา
คุณตุ้มมันเก่งเพราะว่าแกดูอวบนะแต่ว่าแกยังทำได้
ไม่เกี่ยวอวบไม่อวบอาจารย์ตัวอ้วนอย่างกับหมู
มันไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอยู่ที่ฐานที่เราตั้ง
อ้าวและอีกอาสนะหนึ่งล่ะหัวจิ้มอ่ะ
ฐานมั่นคงไงฐานมั่นคง
อ่ะหัวจิ้มอ่ะ หัวจิ้มนับสองเก้าเก้าสิบอ่ะ arm balance อ่ะ
อ๋ออันนี้ไงที่แขนตั้งตรงนี้ไง
ไอ้แขนไม่มีแรงต้องจับอ่ะอาจารย์
ถ้าตรงนี้ถ้าไอ้นั่นได้นิ่งนะ
อ่ะอ่ะ arm balance
ต่อ
ดู
เนาะ
ไม่ได้ ลองดู arm balance สิค่ะ arm balance ไอ้
ยากได้แต่ว่าสอง
แขนนี้แดงอาจารย์นี้
สองได้ไหม
ยากมาก
แดง อาจารย์
นี่ไง
ใช่
เนี่ยท่านี้ยาก
โอ้
ไม่มีแรงหรอกพี่ไม่จับไว้
อี อีกนานปีหน้าก็ไม่จะไหวไหมแบบนี้
ใช่
สองปี
นี่ยาก
อาจารย์อย่างนี้เหรอ
นี่ไง
แขน
ใช่ใช่พี่สุใช่แล้วค่ะใช่ใช่
อ๋อใช่ใช่ใช่
เขาฝึกแขนเยอะนี่เขาแขนแข็งแรง
แล้วพี่สุยก
พี่สุแกแข็งแรงขึ้นแบบ
โอ้ อ่ะจากนั้นพอเราลงปุ๊บ แล้วเราก็จะตีบังคับ
อาจารย์ทำแบบนี้มันโอ้โห
แล้วก็สุนัขแมว
ไหวไหม
สุนัขแมวโอเค
ไม่กล้ากลัวไงหลัง
แต่คุณตุ้มน่าจะได้นะ
ฮะ
แหม
ถ้าไม่มีใครยืน
ต้องลงมาบางทีร่างกายเราอาจตอบสนองอาสนะ
ชวนชวนหน่อยชวนหน่อย
คุณแดง
นี้
พี่แดงอะตัวเล็กพี่แดงได้อยู่
ยังไม่
อ่ะ
แล้วเบา
กล้า
ถูกต้องค่ะน้องเกด
เบา
ฝึกดูแล้วยังยัง
เกตก็น่าจะได้เกตตัวเล็ก
ต้องรอสักพักก่อน
เพราะแต่ว่าเกตไม่ได้ฝึกนานแล้วไง
อ่ะ เยี่ยม
แต่เก็ตมันโอเค
ไม่ก่อนหน้านี้ที่ก่อนที่เขาหยุดไปนี่เขาเก่งมาก
แต่ว่าแขนแขน
ใช่เกตเก่งอยู่
ไงพอนี้เขาพื้นฐาน
ใช่
อ่ะ หาจ้ะ
เกตกับมาปางอะเก่งมาก
ดูศอกดูศอกของเกสซิตั้งเก้าสิบเหมือนจานไหม
ไม่ตั้งมันกลางออกไง
มันตั้ง
ไม่สวยใช่ไหม
เออมันอย่างนี้ได้เออ โอเค ตรงตรงแขนยังไม่แข็งแรงยังไม่แข็งแรง
นักเรียนต้องหัดดูให้เป็นด้วยยังไม่แข็งแรง
แขนยังไม่แข็งแรงค่ะอาจารย์
เพราะจับปุ๊บเขาจะยวบยาบเลยโอเคแต่ไม่เป็นไรต้องสร้างกล้ามเนื้อก่อนปล่อยไปปล่อยไป
แขนยังยังยังไม่แข็งแรง
อืม ค้างไว้ ค้างไว้อย่างเงี้ย รู้สึก
ตอนนี้ทำได้แต่พอทำที่ก่อนแล้วจะหล่นจะหล่นจะหล่นอยู่นั่นเนี่ยจะหล่นจะหล่นอยู่นั่น
โอเค ได้ตรงกลาง
พี่ยึดไง
เนี่ย
เยี่ยม
ยก
แดงแดงอาจารย์บอกว่าขานี้ให้จิ้มจิ๋มเลยใช่ไหมอ่ะ
ถือว่าเก่ง
ก่อนหน้านี้พี่แดงไม่รู้พี่แดงเข้าใจว่าทำ
โอเคนะคะเราจะส่ง
อ่ะ
ตรง
อาสนะ
เราก็แค่
นี้แล้วมัน
กัน
นี้เหรอ
ก็เลื่อนลงเลื่อนลงแต่ถ้าขึ้นมาสูง
คุณเลยนะคะ
ก็อย่างนี้เลยเหรอ
อ่ะมันจะง่ายกว่า
อย่างนี้
เออเห็นไหมขึ้นมาสูงเนี่ยมันจะง่ายกว่าเราเราทรงตัวได้ดีกว่า
เอ๊ะทำไมเมื่อวานเริ่มร้องเก่ง
อ่ะมา
หายไปนาน
อาจารย์ตำแหน่งมือก่อนไหมคะ
ท่านี้สวย
ตำแหน่งมือลึกไป
เลิกงานช้าแล้วไง
เห็นเขาถ่ายรูปลงโปสเตอร์แล้วนะคะ
มาอ่ะ อ่ะ เหยียบ
เหยียบก็เป็นศพกันหมดแล้ว
พี่
เหยียบมา
โอ้โห โอ้โหพี่สู
สุดยอดน่าจะปล่อยได้น่าจะปล่อยได้
ปล่อยได้ปล่อยได้ส่งปล่อยได้ โอ้โห
อ่ะ ลงไปอ่ะ ถ้าอาจารย์จับปุ๊บอาจารย์จะรู้เลยนะว่า
ปล่อยได้ไม่ได้
น้ำหนักเนี่ยปล่อยได้ไม่ได้
อ๋อสบกันแล้วเหรอ
อ่ะศพ
เตรียมพร้อมแล้ว
สบกันแล้วเหรอ
อ่ะศพ ศพกันเองนะ อาจารย์ก็จะศพด้วย เพราะงั้น